สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ K-ป๊อป ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะพูดถึงรายการ Girl Planet ไนน์ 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 นะคะ เรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นวัน final แล้วนะคะ เราก็ได้ทราบกันแล้วว่าใครนะคะที่ได้เป็น เก้า คนนะคะที่ได้เดบิวต์กับทางรายการนะคะ ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างลุ้นมากๆเลยนะคะวันนี้ แล้ววันนี้นะคะคนที่ได้ในอันดับที่หนึ่งไปนะคะ ก็คือแชฮยอนนั่นเองนะคะ สำหรับแชฮยอนเนี่ยเธอก็สามารถขึ้นสู่อันดับที่หนึ่งได้นะคะ แล้วก็หลังจากที่มีการประกาศผลด่วนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ ตอนนั้นเธอก็อยู่ในอันดับที่หนึ่งนะคะ แล้วในรอบ final เนี่ยเธอก็ยังสามารถครองอันดับที่หนึ่งได้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่สามารถแสดงเสน่ห์แล้วก็ความสามารถเนี่ยให้หลายๆคนได้เห็นนะคะ รวมทั้งเธอเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีฐานแฟนคลับค่อนข้างเยอะนะคะ ทั้งในเกาหลีเองแล้วก็แฟนอินเตอร์นะคะ ก็เลยทำให้เธอเนี่ยนะคะสามารถครองอันดับที่หนึ่งด้วยคะแนนโหวตที่สูงมากๆเลยนะคะ ส่วนอันดับที่สองนะคะก็คือบาฮีนั่นเอง สำหรับบาฮีนะคะถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะมีอันดับที่พุ่งขึ้นสูงพอสมควรนะคะ ถ้าใครที่ติดตามรายการมาเนี่ยก็จะเห็นว่าประกาศผล top เก้า ครั้งที่ผ่านๆมาเนี่ยบาฮีเธอก็ไม่ได้ติดใน top เก้า เลยนะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยเพิ่งจะมีชื่อใน top เก้า ตอนการประกาศผลด่วนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ครั้งนี้นี่เองก็เรียกได้ว่าทำให้แฟนๆของบาฮีเนี่ยลุ้นกันพอสมควรเลยนะคะ คะแนนของเธอก็ถือว่าสูงมากๆนะคะ แล้วก็ยังได้จับมือชิงอันดับที่หนึ่งนะคะ ร่วมกันกับแชฮยอนด้วยนะคะ ถือว่า บาฮีเนี่ยนะคะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีกระแสค่อนข้างเยอะนะคะ หลังจากที่ชื่อของเธอเนี่ยติดไปใน top เก้า ครั้งล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เธอก็มีกระแสที่พูดถึงเธอค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่ายังไงวันนี้นะคะ เธอก็สามารถนะคะพาตัวเองเนี่ยขึ้นมาสู่อันดับที่สองได้นะคะ ก็แสดงความยินดีกับบาฮีด้วยนะคะ แล้วอีกคนนึงนะคะสำหรับอันดับที่สามก็คือยูจินนั่นเองสำหรับยูจินนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เธอได้เดบิวต์นะคะ แล้วครั้งนี้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็เอาใจช่วยเธอนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ยูจินอย่างเสมอมาเลยก็ว่าได้นะคะ เป็นคนที่แบบว่าแสดงเสน่ห์ในหลายๆด้านให้เราได้เห็นกันมากๆเลยนะคะแฟนๆเนี่ยนะคะ บางคนก็ติดตามเธอเนี่ยมาตั้งแต่ ซี แอล ซี นะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยก็มาหลงเสน่ห์เธอนะคะ ตอนในรายการ Girl Planet ไนน์ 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 นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีฐานแฟนคลับค่อนข้างเยอะ แล้วหลายๆคนเนี่ยก็เอาใจช่วยเธอตั้งแต่ อี พี แรกๆเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่แสดงเสน่ห์ให้เราได้เห็นนะคะ จนเธอเนี่ยนะคะได้อันดับที่สามไปสำหรับยูจินนะคะ ส่วนอันดับที่สี่นะคะก็คือดายอนสำหรับดายอนนะคะเป็นคนที่อยู่ในอันดับสูงตลอดเลยนะคะ เธอเนี่ยก็อยู่ในอันดับที่สอง สาม สี่ ประมาณนี้นะคะ ที่เธอเนี่ยเคยโดนประกาศอันดับมาก็จะอยู่ในอันดับประมาณนี้นะคะ ถือว่าเป็นคนที่อยู่ในอันดับค่อนข้างสูง แล้วครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นไปตามคาดนะคะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็มองว่าดายอนเนี่ยนะคะก็จะจะต้องเป็นหนึ่งในคนที่ได้เดบิวต์แน่ๆเลยนะคะ แล้วครั้งนี้นะคะ เธอก็สามารถเดบิวต์ได้จริงๆนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆอีกคนหนึ่งของทางรายการด้วยนะคะ แล้วคนที่ได้อันดับที่ห้านะคะ ก็คือยองอึนนั่นเองนะคะ สาวน้อยแฮปปี้ไวรัสของเรานะคะ หรือว่าเป็นคนหนึ่งที่ถือว่าสร้างสีสันให้กับรายการได้ดีมากๆเลย ซึ่งตอนที่อยู่ในรายการนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลุ้นนะคะ ให้ยองอึนเนี่ยนะคะ เป็นหนึ่งในคนที่ได้เดบิวต์ เพราะว่าเธอเนี่ยมีทักษะวาไรตี้ค่อนข้างดีนะคะ หลายๆคนก็มองว่าเธอเนี่ยน่าจะไปสร้างสีสันให้กับวงได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วการประกาศผลครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้เธอเนี่ยอยู่ในอันดับที่ค่อนข้างสูงพอสมควรนะคะ ก็คืออันดับที่ห้านั่นเองนะคะ ก็แสดงความยินดีกับยองอึนด้วยนะคะ ส่วนอันดับที่หกนะคะ ก็คือเยซอนั่นเอง ถือว่าเยซอเนี่ยนะคะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างเชียร์แล้วก็ให้กำลังใจเธอนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีการพูดถึงอยู่เยอะพอสมควรนะคะ ตั้งแต่รอบแรกๆเลยจนมาถึงปัจจุบันนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีความวิชวลนะคะ น่ารัก แล้วก็มีความสามารถมากๆเลยนะคะ เธอก็ได้รับในอันดับที่หกไปในครั้งนี้นะคะ ส่วนอันดับที่เจ็ดนะคะ ก็คือฮิคารุนะคะ สาวจากเจแปนนั่นเองนะคะ คนนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถรอบด้านนะคะ แล้วก็มีทักษะที่โดดเด่นในเรื่องของการเต้นนะคะ แล้วก็เสน่ห์ที่น่ารักของเธอนะคะ เป็นคนที่อายุน้อยนะคะ แต่ว่าความสามารถของเธอเนี่ยเรียกได้ว่ามากประสบการณ์มากๆเลยนะคะ สำหรับฮิคารุ ส่วนอันดับที่แปดนะคะ ก็คือมาชิโร่นั่นเอง สำหรับมาชิโร่นะคะ ก็ถือว่าเป็นทีมญี่ปุ่นอีกคนนึงที่หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาใจช่วยเธอนะคะ แล้วเธอเนี่ยก็เป็นคนที่มีทักษะการเป็นผู้นำที่ดีนะคะ แล้วก็มีความสามารถมากๆ รวมทั้งเสน่ห์ของเธอเนี่ยนะคะ ก็ทำให้หลายคนเนี่ยเทใจแล้วก็โหวตให้เธออยู่เยอะมากๆเลยนะคะ มาชิโร่ ส่วนอันดับที่เก้านะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นอันดับที่ลุ้นมากๆเลยนะคะ สำหรับอันดับนี้ คนที่ได้อันดับที่เก้าไปนะคะ ก็คือเสี่ยวถิงนั่นเองนะคะ หลายๆคนนะคะ ตอนที่ประกาศอันดับที่เก้า ที่เก้าเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะลุ้นนะคะ เพราะว่ายังไม่มีทีมจีนเข้าไปติดใน line up debut เลยนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ก็มีการชิงกันในอันดับที่เก้า สามคน ก็คือเสี่ยวถิง ซูยอน แล้วก็มายานะคะ หลายๆคนก็ค่อนข้างลุ้นมากๆเลยนะคะ แล้วพอประกาศผลออกมาเนี่ยเป็นเสี่ยวถิงนะคะ ก็เรียกได้ว่าทำให้หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างดีใจนะคะ แล้วก็แสดงความดีใจกับเสี่ยวถิงด้วยนะคะ เธอก็เป็นทีมจีนหนึ่งคนนะคะ ที่ได้เข้าร่วมใน line up debut ในครั้งนี้นะคะ นี่แหละค่ะก็เป็น เก้า คนนะคะที่ได้เดบิวต์กับทางรายการนะคะ ก็ยังไงก็แสดงความยินดีกับทุกคนนะคะที่ได้เดบิวต์สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ คิดว่ามีความคิดเห็นยังไงนะคะ กับสมาชิกใน line up เดบิวต์นี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ